สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ว่าจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีอะไรอยากจะบอกกับคุณ ว่าภายในเจ็ดวันนี้จะมีปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาชมในคลิปนี้ในแรนดอมนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถที่จะตรงกับทุกท่านได้นะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เช่นเคยค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ช่วยเปิดทางให้กับผู้อ่านและพี่ไพ่นะคะ มีสิ่งใดที่ท่านอยากสื่อสารอยากบอกกล่าว ขอให้ท่านสื่อสารนะคะ ออกมาผู้อ่านจะถ่ายทอดให้ตรงกับความเป็นจริงทุกประการนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในเจ็ดวันคืออะไร ปาฏิหาริย์นะคะที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆภายในเจ็ดวันค่ะ The Chariot ค่ะ คุณมุ่งมั่นมาก ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรเลยอะค่ะ ไม่ว่าอะไรรอบตัวคุณจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณก็ยังไม่หวั่นไหวอะค่ะ The Fool ค่ะ ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความชัดเจนในตัวของคุณนะคะ คุณไม่ย่อท้อต่ออะไรที่ผ่านเข้ามา คุณไม่ได้มองว่ามันเป็นอุปสรรค ไม่ได้ดราม่า คุณมองเป็นบททดสอบ มอง แล้วคุณก็เติบโตจากสิ่งต่างๆที่เกิดที่ผ่านเข้ามานะคะ แล้วตอนนี้ไม่ว่าหลายๆพลังงานอาจจะติดขัดหรือมีความมีเรื่องที่มันไม่โฟลว์อยู่ ต่อไปอ่ะ คุณจะก้าวเข้าสู่คำว่าอิสระนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทำให้คุณเป็นอิสระได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไร ขออนุญาตเปิดทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีเดียว Nine of Pentacles ค่ะ Two of Wands นะคะ โอ้เยอะแยะ อยากได้ทีละใบอะค่ะ ผู้อ่านจะหยิบเอง จะเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ขอให้ทุกคนทำจิตใจให้สบายเป็นทำสมาธินะคะ กำหนดลมหายใจเข้าออก เข้าช้าๆ เข้าลึกๆ ออกช้าๆ สักสามครั้งนะคะ ส่งพลังลงมาค่ะ เราจะได้เป็นพลังงาน ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ The Devil มานะคะ ขออีกสักสามใบค่ะ Queen of Wands King of Pentacles ค่ะ The Wheel of Fortune ค่ะ เรามาดูใต้สำรับกันนะคะ ไหนกลับหัว The Star ค่ะ แอบแอบไว้แถวนี้แล้วกันนะคะ ภายใน เจ็ด วันปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ด้วยตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆเลยอ่ะ คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของการขับเคลื่อน ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรรอบตัวคุณจะเกิดขึ้นแค่ไหนอ่ะ คุณไม่ไม่ได้มีความหวั่นไหวกังวลใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ คุณมีความตอนนี้คุณมีความสุข อยู่กับด้วยด้วยตัวเอง ผู้อ่านสัมผัสได้พลังงานที่มันโล่งโปร่งสบาย แล้วเหมือนแบบคุณพลาวในตัวเองมาก คุณมีความสุข มีความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณมากนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะผ่านคาม่าผ่านกรรมผ่านบททดสอบอะไรมาก็แล้วแต่ แต่ณตอนนี้ค่ะ มันถึงช่วงเวลาที่ชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยน ซึ่งปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในเจ็ดวันอะ ถัดมันชัดมากเลย เพราะในนี้มันจะมีได้ทั้งชาว ธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ จะหนักไปทางธาตุดิน ธาตุธาตุไม้ก็จะมี ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ภายใน เจ็ด วันนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามา โอกาสทางด้านการงานของคุณจะขยับขยาย เพราะว่า King of Wands ตุ๊ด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  มาชัดมาก มันถึงเวลาที่ตัวตนของ King of Wands King of Pentacles ก็ขึ้นมา มันจะนำพาซึ่งโอกาสทางด้านการงานการเงินของคุณเนี่ยที่จะเข้ามาเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณเป็นดังราวปาฏิหาริย์ภายใน เจ็ด วันนี้นะคะ หลายๆท่านน่ะอาจจะมีชื่อเสียงได้ ในสายงานในอาชีพในเส้นทางที่คุณเลือกนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆของคุณที่มีคุณหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆมาให้นะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ใต้สำรับ King of Cups นะคะ พอ King of Cups เนี่ย เป็นผู้ที่มีเซนส์สัญชาตญาณดีมากๆ เข้าใจในตัวเองดี แล้วก็เข้าใจผู้อื่นดี คนเราอะถ้ามีความเข้าใจในตัวเองอย่างแท้จริง มีความเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริงอะ เราจะ balance ตัวเองได้ เราจะรู้ว่าสิ่งใดที่มันใช่หรือไม่ใช่สำหรับเรา เพราะว่าเราเข้าใจตัวเองอะค่ะ อันไหนที่มันไม่ใช่ไม่ดีมันเป็น toxic สำหรับเราอะ เราจะไม่รับนะคะ แต่ถ้าสิ่งใดที่มันดีที่มันใช่ เราก็จะรู้ด้วยตัวของเราเองเช่นกัน ปาฏิหาริย์นี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆภายใน เจ็ด วันนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับในสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เพื่อนๆมีชีวิตอย่างมีความสุข รักตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมขั้นสุดเลย มีความภาคภูมิใจในตัวเอง ประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเข้มแข็ง มีความอดทน มีความเข้าใจ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ปาฏิหาริย์นี้มันถึงเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นพลังงานบวกๆที่ผู้อ่านพร้อมที่จะส่งให้กับคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผู้พี่ไพ่ แล้วก็เป็นค่าครู ค่าครูให้กับพี่ไพ่เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านนะคะ และถ้าอยากจะชมคลิปอะไรอ่ะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ผู้อ่านจะเข้าไปอ่านในทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ